สวัสดีสื่อมวลชนทุกท่านนะคะ ตามที่ธนาคารแห่งประเทศไทยแล้วก็สมาคมธนาคารไทยนะคะได้มีการชี้แจงถึงกรณีที่มีการตัดเงินผิดปกติผ่านบัตรเครดิตแล้วก็บัตรเดบิตของลูกค้าจำนวนมากนะคะ โดยเฉพาะในช่วงสุดสัปดาห์ที่ผ่านมานะคะแล้วก็จากการที่เราตรวจสอบเพิ่มเติมนะคะ ทางธนาคารแห่งประเทศไทยแล้วก็ทางสมาคมธนาคารไทยอะค่ะก็จะมาเรียนชี้แจงรายละเอียดเพิ่มเติมนะคะโดยอาจจะแบ่งเป็น2ส่วนด้วยกันส่วนแรกเนี่ยก็คงจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับข้อเท็จจริงแล้วก็สาเหตุที่เกิดขึ้นนะคะซึ่งทางสมาคมธนาคารไทยโดยคุณผยงเนี่ยคงจะได้มีการมาชี้แจงในรายละเอียดเหล่านี้นะคะในส่วนที่2เนี่ยจะเป็นเรื่องของมาตรการที่ดำเนินการซึ่งเป็นมาตรการเร่งด่วนที่ดำเนินการโดยทันทีนะคะกับมาตรการในระยะต่อไปที่จะดำเนินการเพิ่มเติมร่วมกับทางสมาคมธนาคารไทยแล้วก็หน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะคะในช่วงแรกเนี่ยก็จะขอเชิญทางคุณผยงเนี่ยให้ข้อมูลเกี่ยวกับสาเหตุนะคะของการเกิดแล้วก็สิ่งที่ทางธนาคารได้มีการดำเนินไปในการดูแลลูกค้าค่ะเชิญคุณผยงค่ะ
ครับขอบคุณครับท่านผู้ช่วยครับสวัสดีพี่ๆสื่อมวลชนทุกท่านนะครับ ในช่วง ตั้งแต่ ต้นเดือนที่ผ่านมานะครับ โดยเฉพาะ ในช่วงตั้งแต่ 14 ถึง 17 ตุลาคมที่ผ่านมา ทาง เราก็ได้พบรายการ ผิดปกตินะครับ เป็นรายการที่ใช้ ส่วนใหญ่จะเป็นการใช้บัตรเดบิตนะครับแล้วก็มีส่วนน้อยเป็นการใช้บัตรเครดิต นะครับที่เป็นการทำธุรกรรมที่ไม่มีการใช้ OTP นะครับที่ เป็นในเรื่องของการ เรียกว่า เป็นในเรื่องของการ secure นะครับที่เป็นลักษณะ OTP เนื่องจากเป็นธุรกรรมที่เป็น transaction รายการที่ ไม่ใหญ่นะครับรายการที่เล็กนะครับทั้งหมดเหตุการณ์ที่ผิดปกติเราเจอทั้งหมด 10,700 ใบนะครับจำนวนบัตร แล้วก็เป็นต้องเรียนว่าประมาณ 80-90% เนี่ยเป็น รายการที่เกิดจากบัตรเดบิต นะครับซึ่ง สิ่งที่เกิดขึ้นนะครับต้องเรียนว่าเป็น สิ่งที่เกิดจากกิจกรรมที่มีลักษณะใช้บอทนะครับในการที่จะเข้ามาสุ่ม ใช้ ตัว บิน number นะครับซึ่งเป็นรหัสของธนาคารบนหมายเลขบัตร นะครับซึ่งเป็น6หลักนะครับจาก12หลักที่เราจะมีในหน้าบัตร เดบิตนะครับทั่วไปนะครับ ก็เป็นการ ยิงนะครับ สุ่มบน บิน number แล้วก็หมายเลขบัตรบวกกับในเรื่องของตัว expiration date นะครับหรือวันหมดอายุ นะครับซึ่งต้องเรียนว่าเป็นกิจกรรมที่ ใช้ ความสุ่มยิงนะครับในการเข้ามา ทำกิจกรรมดังกล่าวไม่ได้เกิดจากการรั่วไหลของข้อมูลนะครับสิ่งที่เราไปเจอก็คือกิจกรรมเหล่านั้นจะเป็นกิจกรรมที่บัตรมีการผูกกับกิจกรรมการซื้อขายสินค้าออนไลน์ นะครับที่เป็น กิจกรรมที่อาจจะธุรกรรมไม่ใหญ่มากนะครับแล้วก็มีการเก็บข้อมูลหรือเคยมีการชำระเงินจากกิจกรรมออนไลน์ต่างๆนะครับซึ่งส่วนใหญ่นะครับกว่า 90% ที่เราไปเจอก็เป็น สิ่งที่เกิดจากการซื้อของจากร้านค้าต่างประเทศ นะครับแล้วก็เป็นกิจกรรมที่เหมือนกันหมดนะครับ ก็คือเป็นกิจกรรม transaction เล็กๆที่ไม่มีการใช้ OTP ในการดำเนินการดังกล่าว นะครับซึ่ง สิ่งที่ทางธนาคารได้เจอนะครับต้องเรียนว่าเป็นกิจกรรมที่ปกติ เราก็เจอ อยู่แล้วนะครับแต่เป็นแต่เพียงว่าเราเจอกิจกรรมที่ มีการยิงเข้ามาอย่างเป็นระบบค่อนข้างเยอะนะครับในช่วง 14-17 ตุลาคมที่ผ่านมานะฮะแล้วก็อันนี้ก็เป็นอะไรที่ทาง เราก็ได้มีการประสานกับ ผู้ออกบัตร Card Scheme นะครับที่มีเครือข่ายทั่วโลกนะครับในการที่จะ เข้ามาดูในเรื่องของแนวทางในการยกระดับธุรกรรมดังกล่าวนะครับซึ่งมาตรฐานการไม่ใช้ OTP อันนี้ก็เป็นมาตรฐานที่ เป็นเกณฑ์ทั่วไปที่ใช้กันทั่วโลกนะครับไม่ใช่เฉพาะที่ของประเทศไทย แต่ในส่วนที่ทาง ธนาคารพาณิชย์เราได้ เร่งหรือว่าผู้ออกบัตรเครดิตในประเทศได้เร่งดำเนินการไปแล้วนะครับก็คือว่าทันทีที่ได้รับแจ้งนะครับในส่วนของบัตรเครดิต เราก็จะไม่มีการตัดเงินนะครับหรือชำระค่าสินค้าดังกล่าวรวมไปจนถึงจะไม่มีการ คงในเรื่องของยอด ที่อาจจะนำไปสู่การคิดดอกเบี้ยตรงนั้นเราก็จะ ยกเว้นไปทั้งหมดนะครับในส่วนของบัตรเดบิตนะครับทันทีที่มีการ แจ้งเข้ามานะครับมีการยืนยันว่าเป็นธุรกรรมที่ไม่ใช่เป็นธุรกรรม ที่ท่านมีการซื้อการขาย นะครับก็ ทางเราก็จะคืนเงินให้ ภายใน5วันทำการนะครับก็สามารถที่จะแจ้งไปที่ ช่องทาง call center ของแต่ละผู้ออกบัตรนะครับที่ท่านถืออยู่แล้วก็ประสบกับกิจกรรมที่ไม่ได้มีการ ดำเนินการดังกล่าวนะครับได้ทางช่องทางของผู้ออกบัตร เพื่อดำเนินการ โดยทันทีนะครับแล้วตัวหมายเลขบัตรเหล่านั้นก็จะถูก อายัดนะครับเราก็จะ ยกเว้นการใช้บัตรดังกล่าว โดยทันทีเช่นเดียวกัน นะครับอันนี้ก็เป็นสิ่งที่ ในมุมของทาง พวกเราก็คือทางธนาคารพาณิชย์กับ ตัวผู้ออกบัตรนะครับก็ได้มีการเร่งดำเนินการในช่วงที่ผ่านมาครับอันนี้ก็เป็น ตัวที่รายงานเบื้องต้นครับ
ค่ะจากการที่ทางธนาคารแห่งประเทศไทยแล้วก็สมาคมธนาคารไทยได้มีการตรวจสอบในเชิงลึกเพิ่มเติมเนี่ยนะคะก็ขอเรียนยืนยันนะคะว่าไม่ได้เกิดจากการรั่วไหลของข้อมูลของระบบธนาคารนะคะแต่สาเหตุสำคัญเนี่ยเกิดจากการที่มิจฉาชีพเนี่ยมีการสุ่มข้อมูลบัตรที่ได้จากการใช้งานแล้วก็นำไปสวมรอยนะคะทำธุรกรรมผ่านร้านค้าออนไลน์โดยเฉพาะร้านค้าออนไลน์ในต่างประเทศนะคะซึ่งเมื่อกี้คุณพยงก็ได้เรียนแล้วนะคะซึ่งร้านค้าออนไลน์เหล่านั้นเนี่ยส่วนใหญ่จะไม่มีการใช้เรื่องของ OTP นะคะหรือ One Time Password แล้วก็ เราพบว่าจำนวน ครั้งที่ใช้เนี่ยนะคะคือจำนวนเงินที่ใช้ในแต่ละครั้งเนี่ยจะเป็นจำนวนเงินต่ำๆนะคะยกตัวอย่างเช่นครั้งละ$1อย่างนี้เป็นต้นนะคะแล้วก็มีการใช้งานจำนวนหลายๆครั้งนะคะซึ่งธนาคารเองเนี่ยค่ะ ก็ได้มีการระบบการตรวจจับธุรกรรมที่ผิดปกตินะคะแต่ด้วยปริมาณที่เข้ามาค่อนข้างมากนะคะแล้วก็ธนาคารเนี่ยก็ได้มีการ response กับลูกค้านะคะแต่ก็บางส่วนเนี่ยก็อาจจะมีการที่ response ไม่ทันกับจำนวนปริมาณที่เข้ามามากนะคะลูกค้าก็เลย ตรวจพบได้เองในบางส่วนนะคะสิ่งที่ ทางธนาคารแล้วก็ธนาคารแห่งประเทศไทยเนี่ยค่ะ กำชับให้ทางธนาคารเนี่ยต้องดำเนินการโดยทันทีนะคะเรื่องแรกเลยก็คือว่าต้องยกระดับความเข้มข้นในเรื่องของการจับธุรกรรมที่ผิดปกติโดยการตั้งค่าการตรวจจับเนี่ยให้ครอบคลุมทั้งธุรกรรมที่มีจำนวนเงินต่ำนะคะแล้วก็ที่มีความถี่ของการใช้งานสูงด้วยนะคะเนื่องจากว่าบางธนาคารเองเนี่ยธุรกรรมที่มีจำนวนเงินต่ำๆมากๆอย่างเช่นกรณีที่เกิดขึ้นคือ$1เนี่ย ระบบเนี่ยอาจจะยังไม่ได้ alert โดยทันทีนะคะแล้วก็หากพบธุรกรรมที่ผิดปกติเนี่ยธนาคารก็จะดำเนินการระงับการใช้บัตรทันทีแล้วก็แจ้งลูกค้าให้ทราบในทุกช่องทางนะคะทั้งช่องทางที่เป็นเรื่องของ mobile application นะคะช่องทางเมลนะคะรวมถึงช่องทางที่เป็น SMS นะคะธนาคารจะแจ้งให้ทราบโดยทันทีตั้งแต่ธุรกรรมแรกที่เกิดขึ้นหรือว่าที่พบนะคะแล้วก็ในขณะเดียวกันเนี่ยจะเพิ่มยกระดับในเรื่องของการติดตามเฝ้าระวังรายการธุรกรรมจากต่างประเทศเป็นกรณีพิเศษนะคะ นอกจากนี้เนี่ย ในกรณีที่เกิดว่าพบว่ามีการทุจริตเกิดขึ้นในลักษณะนี้นะคะสิ่งที่ธนาคารดำเนินการซึ่งอันนี้เนี่ยเป็นมาตรฐานของทุกธนาคารที่เกิดขึ้นก็คือว่าในกรณีที่เป็นบัตรเดบิตเนี่ยลูกค้าจะได้รับเงินคืนภายใน5วันทำการนะคะหลังจากที่ได้มีการแจ้งหรือว่าทางธนาคารติดต่อไปแล้วมีการยืนยัน ตัวตนเรียบร้อยแล้วนะคะแล้วก็ถ้าเป็นในกรณีที่เป็นบัตรเครดิตเนี่ยค่ะธนาคารก็จะยกเลิกการใช้ของรายการดังกล่าวนะคะโดยลูกค้าเนี่ยไม่ต้องชำระเงินตามยอดที่เรียกเก็บที่ผิดปกตินั้นนะคะแล้วก็จะไม่มีการคิดดอกเบี้ยค่ะ นอกจากนี้เนี่ยมาตรการที่เราทำเพิ่มเติมนะคะเราก็ได้หารือกับผู้ให้บริการเครือข่ายบัตรนะคะเช่นทางวีซ่าหรือมาสเตอร์นะคะเพื่อจะกำหนดแนวทางในการให้มีการใช้การยืนยันตัวตนเพิ่มเติมเช่นลักษณะที่เป็นการใช้ OTP นะคะสำหรับร้านค้าออนไลน์โดยเฉพาะร้านค้าในต่างประเทศด้วยค่ะ อันนี้ก็เป็นสิ่งที่เป็นมาตรการที่ทำในเร่งด่วนนะคะก็ต้องขอเรียนว่าทางธนาคารแห่งประเทศไทยเองเนี่ยเราให้ความสำคัญอย่างยิ่งนะคะมากๆเลยในเรื่องของการปลอดภัยในการทำธุรกรรมทางการเงิน แล้วก็ในเรื่องของการคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคลของลูกค้าด้วยนะคะมีการออกมาตรการแล้วก็หลักเกณฑ์ต่างๆในเรื่องของความปลอดภัยของระบบ IT นะคะ ในการที่จะให้ทางธนาคารเนี่ยมีการป้องกันการโจมตีจากภายนอกแล้วก็มีการทดสอบการเจาะระบบแล้วก็การประเมินช่องโหว่อยู่เป็นประจำนะคะรวมถึงการรักษาความปลอดภัยของข้อมูลต่างๆในลักษณะที่กำหนดรหัสการเข้าข้อมูลแล้วก็การจัดประเภทข้อมูลถึงสิทธิ์การเข้าข้อมูลของธนาคารด้วยนะคะซึ่งธนาคารเนี่ยก็มีการตรวจจับแล้วก็มีการดำเนินการอย่างต่อเนื่องมาโดยตลอดนะคะ ในขณะเดียวกันเนี่ยเราก็มีการออกมาตรการในเรื่องของการใช้งานของ Mobile Banking นะคะแล้วก็ล่าสุดนี้เนี่ยก็ได้มีการออกให้ทางผู้ประกอบการเนี่ยจะต้องมีการพิสูจน์และยืนยันตัวตนของร้านค้านะคะก่อนที่จะรับเข้ามา เป็นร้านค้าของธนาคารนะคะแต่อย่างไรก็ดีเนี่ยเราเห็นว่ายังจำเป็นต้องมีการยกระดับเพิ่มเติมนะคะเพราะว่าภัยต่างๆเหล่านี้เนี่ยมีการพัฒนาไปตามเทคโนโลยีที่มันมีการพัฒนาไปด้วยนะคะเพราะฉะนั้นก็ต้องดำเนินการให้เท่าทันกับสิ่งที่มันมีการเปลี่ยนแปลงไปรูปแบบต่างๆที่เกิดขึ้นก็มีการเปลี่ยนแปลงไปเช่นกันนะคะ โดยในเรื่องของการยกระดับเครื่องมือต่างๆในการตรวจจับนะคะ รายการผิดปกติเนี่ยยกระดับให้มันมีประสิทธิภาพมากขึ้นนะคะเพื่อจะป้องกันการผลกระทบที่จะเกิดขึ้นจากเหตุการณ์ในลักษณะดังกล่าวเนี่ยได้อย่างรวดเร็วมากยิ่งขึ้นนะคะ ประสานนะคะกับทางเอ็ดด้านะคะทางกระทรวงดีแล้วก็ทางกสทช.แล้วก็สำนักงานตำรวจนะคะในเรื่องของการที่จะยกระดับมาตรการในการทำธุรกรรมการเงินออนไลน์นะคะเพื่อจะป้องกันแล้วก็ป้องปรามเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในลักษณะดังกล่าวที่อาจจะมีนะคะในระยะต่อไปด้วยค่ะ ค่ะอันนี้อาจจะขอเรียนเบื้องต้นสำหรับสื่อเพื่อทราบนะคะ จะขออาจจะขอเรียนลูกค้าด้วยนะคะว่านอกจากมาตรการต่างๆที่ทางธนาคารแห่งประเทศไทยร่วมกับทางสมาคมธนาคารไทยเนี่ยดำเนินการแล้วนะคะทางประชาชนเองเนี่ยท่านอาจจะ มีการตรวจสอบได้ด้วยตัวเองนะคะก็อยากจะขอแนะนำว่าให้มีการตรวจสอบการทำธุรกรรมของตัวเองอย่างสม่ำเสมอนะคะแล้วก็ระมัดระวังในเรื่องของการผูกบัตรในการทำธุรกรรม นะคะโดยเฉพาะกับแพลตฟอร์มออนไลน์นะคะที่อาจจะมีความเสี่ยงเช่นพวกกลุ่มที่อยู่ในเกมออนไลน์หรือแพลตฟอร์มที่ไม่มีการยืนยันตัวตนก่อนการเข้าใช้งานหรือว่าไม่มีการใช้ OTP อะค่ะซึ่งอันนี้เองเนี่ยก็ ลูกค้าก็สามารถที่จะดูแลได้ด้วยนะคะแล้วก็สำหรับบางธนาคารเองเนี่ยทางลูกค้าเองเนี่ยก็ยังสามารถจะดำเนินการเปิดปิดการใช้งานของบัตรนะคะหรือว่าการเปลี่ยนแปลงวงเงินการใช้บัตรหรือว่าทำการอายัดบัตรได้ด้วยตนเองด้วยนะคะผ่านแอปพลิเคชันของธนาคารนอกเหนือจากการที่ติดต่อกับธนาคารโดยตรงแล้วค่ะก็อันนี้อาจจะเป็นสิ่งที่เสริมเพิ่มเติมมาสำหรับลูกค้าค่ะนอกจากมาตรการที่เราจะดำเนินการร่วมมือกับทางสมาคมธนาคารแล้วก็ทางระบบการเงินต่อไปค่ะ ขอบคุณค่ะ